mcot radio network เสนอรายการปักษ์ใต้บ้านเรา โดย อสมท กระบี่ รายการปักษ์ใต้บ้านเรานำข่าวสารทั่วภาคใต้ที่เรารวมมาเล่าในสไตล์เป็นกันเองพบกับดีเจอสมทสายใต้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาท่านสามารถฝากข่าวประชาสัมพันธ์หรือลงโฆษณาติดต่อทางสถานีวิทยุอสมทที่ท่านรับฟังปักษ์ใต้บ้านเรา
ปักษ์ใต้บ้านเรา
ปักษ์ใต้บ้านเรา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รายการ ปักษ์ใต้บ้านเราครับ พบกันเป็นประจำ ทุกวันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์ครับทางสถานีเครือข่าย วิทยุอสมทสิบสี่สถานี ภาคใต้นะครับครอบคลุมสิบห้าจังหวัดภาคใต้โดย ดีเจอสมทสายใต้ครับ ซึ่งรายการนี้ผลิตโดยศูนย์บริหารวิทยุกระจายเสียงภาคใต้บริษัทอสมทจำกัดมหาชน วันนี้ถึงคิวของจังหวัดกระบี่แล้วครับ อสมทกระบี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า MHz เป็นแม่ข่าว อยู่กับผมเดโชกิ่งเล็กและก็คุณโรจนาบุญชูวงศ์นายสถานีวิทยุอสมทจังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแจง
สวัสดีค่ะ พี่โชค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ
อืม วันแรกของกระบี่
สัปดาห์นี้ก็คืออสมทกระบี่เราจะเป็นแม่ข่ายนะคะ
อืม
รายการปักษ์ใต้บ้านเรานะคะ
ครับผม
ซึ่งก็เป็นรายการใหม่ของพวกเราดีเจสายใต้
เออ
นะ เริ่มออกอากาศกันมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ
อืม
ก็ทักทายคุณผู้ฟังนะคะ ที่ฟังผ่านทางคลื่นวิทยุของ สิบสี่ สถานีภาคใต้ใกล้บ้านท่านได้เลย
ที่ไหนบ้างครับ
นะคะ ฟังผ่านทางอสมทประจวบนะคะคีรีขันธ์ก็คือนับเป็นใต้ของเราด้วยนะคะ
อืม เออ
หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า ค่ะ อสมทชุมพรนะคะ
ครับ
เก้าสิบจุดเจ็ดห้า
อืม
อสมทหลังสวน หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า นะคะ อสมทระนอง หนึ่งร้อยจุดห้า อสมทภูเก็ต หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า อสมทสุราษฎร์ธานี หนึ่งร้อยสอง ค่ะ อสมทนครศรีธรรมราช หนึ่งร้อยสี่จุดห้า อสมทตรังนะคะ หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า ค่ะ อสมทพัทลุงฟังผ่าน เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ แล้วก็สงขลา
ครับ
เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ อสมทสตูล เก้าสิบสามจุดสองห้า อสมทยะลาค่ะ หนึ่งร้อยสองจุดห้า อสมทปัตตานี เก้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็วันนี้ อสมทกระบี่ หนึ่งร้อยห้า นะคะ เป็นแม่ข่ายค่ะ
โอ้วันนี้เสียงเราไปจนถึงไปจนถึงประจวบเลยนะไปถึงประจวบ
ใช่ใช่ วันนี้ก็คือฟังกันได้
เออ
คือเขาเรียกว่าจัดที่เดียวออกอากาศพร้อมๆกัน
อืม
สิบสี่ สถานี แต่ก็ครอบคลุมพื้นที่
ครับ
สิบห้า จังหวัด
เออสิบห้าจังหวัด
ของภาคใต้เรารวมประจวบด้วย
อ่านี่นะครับอ่านะ
นะคะ ค่ะ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวมีหลายข่าว
ครับ
ที่มาพูดคุยกันนะคะพี่โชแต่ว่าเออว่ากันเรื่องของอากาศ
ครับ ร้อนครับ
<laughs> เป็นยังไงคะ
ก็อุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนี่น้องแจง
แต่ว่าจริงๆอ่ะก็ร้อนมาก่อนหน้านี้ละ
ร้อนมาก่อนหน้านี้แล้วก็ต่อไปมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆฮะ
เมื่อวานแอบดูตัวเลขบ้านเรานะกระบี่
สามสิบกว่าใช่ไหม
สามสิบเจ็ดนะ
ตั้งสามสิบเจ็ดเหรอ
ใช่ใช่สามหกสามเจ็ดแถวๆนั้นอ่ะ
โอ้พี่อาพี่โชอ่านข่าวว่าสามสิบสี่โอ้ยขึ้นไปถึงสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส
ไม่นะดูใช่ใช่ก็คือร้อนสองสามวันมาเนี้ยร้อนมาก
อืม บ้านเรานี่ร้อนแต่ทางเหนือไฟป่าน้องแจง
ใช่นะคะ
นี่น่าเห็นใจมากตอนนี้เนี่ยไฟป่าเริ่มแล้วนะฮะ
ค่ะอ่ะคุณผู้ฟังก็ฟังเรานะคะผ่านทางเครือข่ายวิทยุอสมทค่ะแล้วก็สามารถชมผ่านทางไลฟ์สดของเราได้ด้วยนะคะ
นี่ครับ อืม ครับ
ทางหน้าเพจของอสมท กระบี่นะคะแล้วก็เพจของเครือข่าย
อืม
ของสถานีภาคใต้จะได้เห็นเราสองคน
ครับผม เออกดไลค์กดแชร์ไปด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ชมกันอยู่ที่ไหนนะคะสัญญาณภาพเสียงเป็นอย่างไรที่บ้านท่าน
อืมอืมอืม ครับ รายงานผลมา
ร้อนหรือเปล่าอุณหภูมิแบบขนาดไหน
เออ
นะคะก็ก็เรียกว่าติดตามกันนะอยู่กันจนถึงช่วงของ สิบสามนาฬิกาวันนี้ก็มีหลายประเด็นมาคุยกันนะคะพี่โช
อืม
อ่ะนะคะก็มีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวของกระบี่เรานะ
นี่ฮะกระบี่เราต้องโชว์ศักยภาพเรื่องของการท่องเที่ยว
เดือนนี้เป็นเดือนที่พีคที่สุดหมายความว่าเป็นเดือนที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากที่สุด
ครับ
แล้วก็ห้องพักเต็มที่สุด
ใช่
แล้วก็มีตัวเลขของที่สุดเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ
เออ
แล้วก็จะพาไปดูนี่เลยค่ะเจ้าหนี้แห่งปี ที่
นี่
ที่จังหวัดชุมพร เออมันหายากนะที่เขาจะเขาจะยกหนี้ให้เราแบบฟรีๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับ โอ้โหนี่ เนี่ยพี่โชเอายกอะไรนะคำคมที่เขาบอกว่าเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทร
มันหายากนะ
ใช่
ก็ต้องชื่นชมเขาด้วยนะมี
มีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ยุคนี้มีแบบนี้ด้วยนะ
มีเดี๋ยวมาดู <laughs> มีค่ะ
เออ
แล้วก็จะพาไปดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะคะ
อืม ครับ
การจัดประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุนานาเมืองนครต้องที่นครเมืองเมืองธรรม
โอ้นี่ เนี่ย เมืองพระเมืองพระไง
ใช่ค่ะ
นครเมืองพระ
ค่ะแล้วก็ไปปัตตานีค่ะดูซอฟต์พาวเวอร์ของปัตตานีนะคะการแข่งขันนกกรงหัวจุกอ่าแล้วก็ที่ตรังนะคะมีซอฟต์พาวเวอร์ของตรังเหมือนกันที่เขาผลักดันก็คือเทศกาลลูกลม
อืม อืม โอ้นี่มาถึงอีกแล้วนะ
ลูกลมมาถึงแล้วค่ะแล้วก็แถลงข่าวไปแล้วนะคะแล้วก็ที่จังหวัดพัทลุงภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็จังหวัดยะลาค่ะวันนี้
เออ ครับ ครับ อืม
เขาเรียกว่าปล่อยแถวนะคะ ไม่จะน่าจะกวาดล้างหรือว่าดูแลสงบความเรียบร้อยต้อนต้อนรับนายก
อืม อ๋อนายกจะลงพื้นที่ภาคใต้
ใช่นายกลงใต้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ
เออ
ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด เดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกับ
อืม
ดีเจนักจัดรายการของเราด้วยถึงบรรยากาศในการที่จะเตรียมต้อนรับแล้วก็ภารกิจของท่านนายกที่ลงพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะพี่โช
อืมอืม เออ ตรงกับวันหวยออกไหมพี่โชจะดูป้ายทะเบียนรถเลขอะไร
อีกละอีกละเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องแอบถาม <laughs> แอบถามพี่มนดีเจมนนะคะกับดีเจปิ๊กค่ะ
<laughs> เออเออเออ เออเออนะ
อ่ะนี่ก็เป็นหัวข้อข่าววันนี้ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ค่ะ
ปักษ์ใต้บ้านเรา
ปักษ์ใต้บ้านเรา
ผมจะนำคุณผู้ฟังมาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันก่อนในจังหวัดกระบี่บ้านเราอย่างที่น้องแจงบอกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นที่ทราบกันเลยบรรยากาศการท่องเที่ยวทางทะเลของกระบี่โอ้โหคึกคักมากเลยทีเดียวที่บริเวณท่าเรืออุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีอยู่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับพบว่าบรรยากาศนี้เป็นไปอย่างคึกคัก พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับเดินทางมารอขึ้นเรือไปท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนะครับอย่างอ่าวไร่เลนี่นะครับใครๆก็รู้จักมากระบี่ต้องมาให้ถึงทะเลแหวกนะแล้วก็ต้องไปเกาะปอดะและเกาะห้องครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่องด้วยวันนี้นะหยุดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วน้องแจง
ค่ะ ใช่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้เนี่ยเราก็ยังหยุดกันอีกหนึ่งวัน
ๆ ค่ะ
ชดเชยวันมาฆบูชาประกอบกับในช่วงนี้เนี่ยยังคงเป็นช่วงไฮซีซั่นของทางฝั่งอันดามันแต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติครับ
ค่ะ
ร้อยละถึงเก้าสิบเลยทีเดียวนะครับนายยุทธพงษ์ดำศรีสุขหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ก็ได้เปิดเผยว่าข้อมูลตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมแล้วสี่เดือนนะน้องแจง
ค่ะ ค่ะ
อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่สามารถเก็บค่าเข้าอุทยานได้กว่า สองร้อยหกสิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท
สี่ เดือน
สี่เดือน
อืม
ได้สองร้อยกว่าล้านน้องแจง
ค่ะ
นี่นะฮะสองร้อยกว่าล้านนี่นะครับคุณผู้ฟังเก็บได้แล้วสี่เดือนเท่านั้นมีจำนวนนักท่องเที่ยวรวม หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบแปด คนที่เข้ามาขณะที่ยอดการจัดเก็บค่าเข้าอุทยานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาคือปีที่ผ่านมานะฮะปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว อืม
จัดเก็บได้กว่า สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทแล้วก็ย้อนไปปี หกสิบห้า ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดเก็บได้เพียง เจ็ดสิบสอง ล้านบาท
โอ้โฮ
เฉลี่ยนักท่องเที่ยววันละ หกพัน ถึง เจ็ดพัน คนน้องแจง
ค่ะ
นี่นะฮะรายได้ก็ประมาณวันละ สองล้านหกแสนบาท
โอ้โฮ
วันนึงเป็นล้าน
ปีปี หกห้า เจ็ดสิบสอง ล้านปีที่แล้วทั้งปี
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบสอง เอ่อ สองร้อยเจ็ดสิบหก
อ่า
ล้าน
ใช่
แต่ปีนี้ สี่ เดือน สองร้อยหกสิบเจ็ด
สี่เดือน
ล้านไปแล้ว
<laughs> ใช่
โอ้โฮ
คิดดูกัน
คือตอนนี้เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นอุทยานที่ทำรายได้อันดับหนึ่งของประเทศ
นี่
แล้วพี่โชไปดูคลิปคนที่เขาไปนะโอ้โห
อ่า
คือตรงอ่าวโลสมะที่ที่จะไปอ่าวมายาค่ะ
ครับ อืม
คือแน่นขนาด
โอ้นี่
<chuckles> คนเยอะมากจริง
แต่คนเยอะแบบนี้นะพี่โชเป็นห่วงนะเรื่องของเนี่ยธรรมชาติอะไรต่างๆนี่มันต้อง
ๆเรื่อง ก็ก็วันนั้นเมื่อเมื่อเมื่อ
ควบคุมดูแลนะ
เมื่อช่วงสักสองสัปดาห์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เนี่ยมี
อืมอืม
มี มันมีภาพที่ออกมาก็คือเห็นเป็นเขาเรียกอะไรอะ
เออ
เรือเนาะ
อืม
ตรงอ่าวปีเละอะ ซึ่งก็อยู่จะอยู่ใกล้ๆกับอ่าวมายา
ครับ
ก็เป็นอันดับสอง รองจากอ่าวมายาที่นักท่องเที่ยวนิยมไปเที่ยว ปรากฏว่าคลาคล่ำ คือการจราจรติดขัดทางน้ำพี่โช
เออ
ใช่ ก็เลยต้องจัดระเบียบกัน เพราะเกรงว่าหนึ่งก็คือนะ
ใช่
อ่า เขาเรียกจะไปกระทบธรรมชาตินะคะ
อืม
สองก็คือเรื่องของความปลอดภัย
ความปลอดภัยนี่ฮะ
ใช่ของนักท่องเที่ยว
พอเรือมันเยอะนี่นะ
อ่ะ
แล้วไหนที่ไอ้ว่ายน้ำดำน้ำดูปลาอยู่อีก
ใช่ใช่ ก็ ก็คือเขาก็จะกำหนดโซนให้เล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อืมอืม อ่าฮะ
อ่ะ ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไร destination จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว
เออ
ที่มาเที่ยวกระบี่ แล้วก็ช่วงนี้ยังเป็นช่วงไฮนะคะ
ครับ
คุณผู้ฟัง จะจะสามารถท่องเที่ยวทางทะเลไปได้เนี่ยจนถึงประมาณสัก
อาพฤษภานู่นแหละ
พฤษภา พอขึ้นพฤษภาเนี่ยฝั่งอันดามันบ้านเรามันก็จะเป็นมรสุมละ
อา ครับ อา ฝนมันจะลงแล้ว
ใช่
อือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะคะ ยังมาเที่ยวได้อยู่ <laughs> ที่กระบี่ช่วงนี้นะคะ
ครับผม เออ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ค่ะ ไปที่จังหวัดชุมพรค่ะพี่โช อย่างที่โปรยหัวไว้ว่าคือก็เรียกว่าต้องยกให้เป็นเจ้าหนี้แห่งปีค่ะ
อา
เพราะว่าเจ้าหนี้รายนี้เนี่ยนะคะเขายกหนี้พร้อมกับคืนโฉนดให้กับลูกหนี้สองราย
เออ อืม
บอกว่าเข้าใจความยากลำบาก เพราะตัวเองเนี่ยเคยยากลำบากมาก่อน
โอ้ นี่ซึ้งใจมากเลย
ในอดีตนะคะ คือมันเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าผู้ใช้
อืม
Facebook นะคะ รายหนึ่งนะเขาไปโพสต์นะคะ เป็นคลิปวิดีโอเอาไว้
ครับ
แล้วก็ระบุในข้อความนะคะบอกว่ายกหนี้ให้ลูกหนี้ กรณีนี้ลูกหนี้อายุเยอะมีโรคประจำตัวลูกหนี้ขอผ่อนจ่าย
อืม
แต่ทางเรายกให้ลุง ลุงจะสบายใจขึ้นไม่ต้องเครียด เพราะว่าการเครียดจากการมีหนี้สินต้องกังวลว่าจะมีบ้านอยู่ไหม มันทุกข์ทรมานนะคะ กรณีนี้เนี่ยคือค้างผ่อนดอกมาหกเดือน ถือว่าหลุดจำนอง
อืม ครับ
นะคะ แต่ว่าเจ้าหนี้รายนี้เขาบอกว่าเขายกให้ เพราะว่าอยากจะมอบเป็นของขวัญให้กับลุง
โอ้โฮ ขนลุกขนลุก
นะคะ
ขนลุก
ใช่ เนี่ยพอพอมันปรากฏข่าวออกมาทางโซเชียลนะคะมันก็แบบเป็นไวรัลไปเลยนะคะทีนี้แบบผู้สื่อข่าวสำนักต่างๆอ่ะเขาก็ไปตามประเด็นข่าวกันต่อนะคะ
อืม ครับ
ก็ไปที่ตำบลหาดพันไกรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
อืม
ไปพบกับนางสาวออนอนงการพัฒน์ค่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยนะคะ
เออ
เอ่อหรือว่าคุณออนอายุสามสิบเจ็ดปี เขาเป็นเจ้าหนี้ใจบุญเนี่ยค่ะที่ยกหนี้ให้ลูกหนี้สองรายนะคะ
ครับ
แล้วก็คืนโฉนดให้ไปด้วยนะคะ
ครับ
เอ่อเขาบอกว่าคือคือปีหกเจ็ดนะเขาเขาตั้งปณิธานไว้ว่าเหมือนกับอยากจะทำบุญใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ ๆ ครับ
สักครั้งหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ก็เลยไปสำรวจลูกหนี้ตัวเอง
ครับ ๆ ครับ
<laughs> ว่ามีลูกหนี้กี่รายจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็ไปติดตามดูว่าเออคนไหนลำบาก
อืม ๆ ครับ เออ
อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นลูกหนี้ที่ดี
อืม
พยายามชำระแต่ว่าอาจจะมีเงินไม่พอในการที่จะไม่สามารถแบบชำระได้อะไรพวกนี้ค่ะ
เออๆ
คือเขาก็ไปไล่ดูลูกหนี้ของเขานะนะคะจนไปเจอสองรายนี้ค่ะ
ครับ อืม
นะคะรายแรกเนี่ยเป็นเป็นลุงผู้ชายนะคะมีโรคประจำตัวภรรยาก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะคะสุขภาพการเงินครอบครัวก็แย่ค่ะ
ครับ
รับจ้างทั่วไปเท่านั้นเองนะคะไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็เอาโฉนดมาจำนองไว้เนื้อที่ประมาณสักสี่ไร่ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็แบบหลักล้านนะนะคะแล้วก็
อืม อืมสี่ ไร่
ค้างมาหกเดือนละนะคะเฉพาะเงินดอกต้นประมาณสัก
ครับ
ห้าหมื่น ถือว่าถ้าไม่จ่ายก็คือหลุดจำนองแน่ๆเจ้าหนี้ก็ยึดโฉนดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
รายที่สองก็เอาโฉนดมาค้ำไว้เหมือนกันนะคะเป็นพื้นที่คือก็คือทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็เรียกว่าถูกโกงบ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีความแบบลำบากไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน
ครับครับ
ก็ก็เป็นทุกข์นะคะ
อืม
เจ้าหนี้เขาก็แบบมองว่าอย่างนี้ก็คือทั้งสองรายเนี้ยนะคะ ก็ปรากฏว่าคิดแล้วก็คือวางแผนจะคืนให้
ครับ
ยกคือยกหนี้ให้
อะฮะ
แต่ว่าในการยกหนี้เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ยกให้ฟรีๆนะ เพราะถ้ายกหนี้ให้ไปปุ๊บเนี่ย คือเงินมันก็ต้องเอามา จะเอาเงินจากไหนมายกหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เขาก็คือจะไม่ควักทุนเองในการที่จะมาจ่ายหนี้ตรงนี้ให้ แต่วิธีการของเขารู้ไหมเขาทำอะไร
ทำไง
คือเขาเนี่ยประหยัดเงินส่วนตัว เงินที่เขาจะไปเสริมสวยเข้าคลินิกความงาม เลิกใช้ของแพง เลิกซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอาง
โอ้โฮ
แล้วก็เอายอดเงินส่วนนี้มาใส่บัญชีไว้
อืม ครับ
แล้วก็นำเงินส่วนนี้มาไถ่โฉนดลูกหนี้จากตัวเขาเอง
อืม
<laughs> เออ นะมีแบบนี้ด้วยนะ
<laughs> เออ มีด้วยนะ
อ่า แล้วก็คืนให้ลูกหนี้ไปทั้งสองรายแบบฟรีๆเลยพี่โชดู
ครับ
คือน่าชื่นชมนะที่เขาเป็นเจ้าหนี้แบบใจบุญ
โอ้โฮ
ต้องยกให้แบบเจ้าหนี้แห่งปีเลยทีเดียวเพราะว่าในอดีตก็คือเคยยากลำบากมาก่อน
เออๆ
แล้วก็เข้าใจถึงหัวอก
อืม เออ
ของคนที่ยากลำบาก เพราะแบบเป็นหนี้เป็นสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับๆๆ
นะคะ พอข่าวแพร่ออกไปเท่านั้นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือคนเขามาทักมาขอเงินไง <laughs> พอรู้ว่าเจ้าหนี้ใจดีนะคะ
อื้อฮือ อาเหรอ <chuckles>
บางรายก็บอกว่าทักมาขอเงินซื้อนมลูกบ้างอะไรบ้าง
อือๆๆๆ อา
แต่ก็นั่นแหละพี่โช
เออ
คือเราก็ไม่สามารถช่วยทุกคนได้นึกออกไหม
ครับๆๆ
เพราะฉะนั้นก็มันก็ต้องว่ากันไปตาม
เออๆนี่เขาเขาเขาดูเหมือนสถาบันการเงินเลยนะน้องแจงนะเหมือนสถาบันการเงินเลยเขาดูแบบลูกหนี้ชั้นดีด้วยเห็นไหมเออ
ตามเหตุปัจจัยของเจ้าหนี้ ใช่ใช่เพราะ อ่ะถูกค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ที่เราลงทะเบียนกันใช่ไหม ลงทะเบียนก็คืออ่าประมาณสักแสนสามหมื่นลูกหนี้ทั้งหมดที่ลงทะเบียน
อืม อือฮึ อะฮะ
มันก็จะเข้าสู่กระบวนขั้นตอนไกล่เกลี่ยบ้าง แล้วก็ให้สถาบันการเงินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาตรงเนี้ยเขาเขาก็ก็ถือว่าตัวเขาเองเขาก็
อืม ครับ
เนี่ยก็ก็มาช่วยไปก่อน <laughs> ก็
โอ้โฮ
ชื่นชมแล้วก็ยินดีกับลูกหนี้ทั้งสองรายด้วยนะคะ
นี่ อืมนี่เนี่ยคุณคุณออนคุณออนออนอนงค์ก็ขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะครับ
อืม เออนะใช่ใช่ใช่
นะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปกู้บ้าง
<laughs> เออ แต่แต่ดีค่ะดีค่ะคือคือเขาเรียกอะไรมันก็ต้องอันนี้แหละ
<laughs> เออๆ อืม
นะอาศัยแบบความเผื่อแผ่กันความมีน้ำใจอะไรกัน
เนี่ยน้ำใจมันสำคัญจริงๆน้องแจงนะ
สำคัญสำคัญ
น้ำใจมันยิ่งใหญ่
ก็เลยต้องอ่ะยกให้ไปเลย เจ้าหนี้แห่งปี
เออต้องยกให้แหละต้องยกให้เขาแหละนะครับ
<laughs> นะคะที่จังหวัดชุมพร อ่ะสองข่าวแรกของเรานะคะ
เอออาสองข่าวแรกของเราก็เอ่อฟังกันไปนะครับเดี๋ยวยังมีของพี่โชเดี๋ยวยังโอ้น่าสนใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวปัตตานีไปเที่ยวไปที่พัทลุงนี่นะฮะคุณผู้ฟังครับยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันติดตามกันต่อนะครับ
ปักษ์ใต้บ้านเรา
ปักษ์ใต้บ้านเรา
คุณผู้ฟังครับมาถึงของพี่โชมากแจง นะฮะนี่พี่โชจะนำคุณผู้ฟังไป ปัตตานีฮะนี่นะครับไปดูเรื่องของการเกษตรกันบ้างแล้วก็มี
ค่ะ
ผู้ชมรมผู้เลี้ยงและก็ผู้เพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกที่จังหวัดปัตตานีโอ้โหควิติเลียวควิกนี่นะครับสำหรับนกกรงหัวจุกควิติเลียวควิก
อะไรนะ อ๋อ
มันร้องอย่างนี้ไงเพลงนี้น้องใจเคยได้ยินนะเพลง
<chuckles> เพลงเพลง
จริงๆแล้วเออควิติเลียวควิก
ไม่ อ่ะมันร้องแบบนี้ใช่ไหม
มันร้องแบบนี้ควิติเลียวควิกโอ้ยมันร้องยากนะเพลงนี้นะ
ยาก
มันเสียงนกกรงหัวจุกนี่มันยากตรงควิติเลียวควิก
เออแต่ก็เรียนเรียนเรียนเสียงมาจริงๆ
ใช่เรียนเสียงนกกรงหัวจุกมันจริงๆนะ
ใช่ไหม ค่ะ
ที่ที่โน่นนะที่ปัตตานีเขาได้จัดมหกรรมการแข่งนกกรงหัวจุก
ค่ะ
นี่เป็นศึกชิงแชมป์จังหวัดปัตตานีฮะที่สนามกีฬากลางปัตตานีมีประชาชนผู้เลี้ยงนกเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน ตัวครับ มีนายรอมฎอน หะยีอาแวผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบตตัวย่อๆนี่เป็นประธานเปิดนะครับ ซึ่งชมรมผู้เลี้ยงนกและก็ผู้เพาะพันธุ์นกกรงหัวจุกในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับสอบตผลักดันนกกรงหัวจุกให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยน้องแจง
ค่ะ
แนวเพื่อขับเคลื่อนเป็นสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เพื่อนำไปสู่การสร้างห่วงโซ่ทางเศรษฐกิจในพื้นที่เนื่องจากว่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกนี่ถือเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของประชาชนห้าจังหวัดนับเป็น วัฒนธรรมพื้นบ้านที่เห็นกันได้ทั่วไปนะครับอีกทั้งยังมีการแข่งขันนกกรงหัวจุกซึ่งเป็นหนึ่งในกีฬาพื้นบ้านอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยขณะนี้นี่สอบตร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเดินหน้าผลักดัน การถอดบัญชีนกปรอด หัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนี่แหละนะครับชื่อเป็นทางการก็คือนกปรอดหัวโขน
อืม ค่ะ
จะผลักดันออกจากบัญชีรายชื่อสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองมาตราสิบเจ็ดให้เป็นสัตว์ป่าชนิดที่เพาะพันธุ์ได้ตามพระราชบัญญัติการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าพร้อมจัดตั้งอนุ
ค่ะ
คณะกรรมการนะครับเพื่อดำเนินการปลดล็อกเชื่อว่าเมื่อมีข่าวดีจะสามารถสร้างรอยยิ้มแก่ชาวบ้านในพื้นที่เลี้ยงและก็หวงแหนนกกรงหัวจุกเพราะนั่นหมายถึงการสามารถเลี้ยงนกกรงหัวจุกได้อย่างถูกกฎหมาย
อืม
โอ้ยตอนนี้มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วไงน้องแจง
ค่ะ
นกกรงหัวจุกนี่เมื่อก่อนกระบี่เราก็ดังนะ
ก็เห็นมีเห็นมีแข่งกัน
นกกรงหัวจุกมีเยอะ มีแข่งกันเหมือนกันเป็นสนามเล็กสนามใหญ่ก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้
ใช่ไหมคะ ค่ะ
หลังจากมันมันเริ่มเริ่ม หายกันไปเรื่อยนกกรงหัวจุกต้องไปหามาทางเหนือบ้างภาค
ค่ะ
นู่นหลายๆจังหวัดนำมา รวมกันนำมาเลี้ยง
ก็ อืม
เนี่ยปัจจุบันเขาจะเนี่ยปลดล็อกได้ก็ให้เพาะพันธุ์ได้
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นวิถีเอ่อของคนใต้ไปแล้วนะ
เออ ที่โน่นเนี่ยเขาไปกินโกปีไปกินน้ำชากาแฟช่วงเช้านี่หิ้วนกกรงไปด้วยนะ
ค่ะ
เออนี่ไปฟังเสียงลูกลมหัวจุกร้องด้วย
อ่ะ ก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์
เออ
ของทางใต้
เออนะ
นะคะมาดูซอฟต์พาวเวอร์ที่ตรังบ้างค่ะ
เออเป็นอะไรฮะที่ต่างนี่
ที่ตรังเนี่ยเขาปลุกซอฟต์พาวเวอร์นะคะจัดใหญ่เป็นงานเทศกาลลูกลมชมถ้ำเขาช้างหายนะเรียนรู้วัฒนธรรมนาหมื่นศรีค่ะพี่โช
เออนะ อืมอืม
เขาจะมีการจัดงานนะคะวันที่ หนึ่งถึงห้า มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะแต่ก็มีการแถลงข่าวกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะที่ทุ่งนาบริเวณร้านนาตาสวนตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงค่ะนายทรงกรดทรงกรดสว่างวงนะคะขอไปค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานพร้อมด้วยนางสาวจิราวดีอ่อนวงท่องเที่ยวและกีฬากีฬาจังหวัดตรังนายอดุลหมื่นลึกนายอำเภอนายง
ครับ ครับ
นายวิโรจน์เยาวดำนะคะนายกอบตนาหมื่นศรีค่ะ
อืม
แล้วก็มีนายประเสริฐคงหมุนเป็นปราชญ์ลูกลมชาวตำบลนาหมื่นศรีนะเขาก็ร่วมกันแถลงข่าวที่จะจัดงานเพราะว่าที่เนี่ยถ้าใครที่เคยไปนาหมื่นศรี
อืม
นะคะเคยไปแล้ว
อ่าเห็นแล้วใช่ไหมลูกลม
ใช่บรรยากาศคือดีมากมันเป็นแบบทุ่งนาแล้วเขาก็จะมีลูกลมลูกลมหรือว่ามันเขาเรียกเป็นกังหันลมใช่ไหม
เออ อ่ากังหันลมแต่มันก็มีเสียงด้วยใช่ไหม
เป็นกังหันลม แต่มันก็มีเสียงใช่ค่ะที่เนี่ยเขาก็จะมีบรรยากาศแบบนี้เลยคือบรรยากาศอะดีอยู่แล้วแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นวิถีของที่นาหมื่นศรีเขาอยู่แล้วแล้วก็เป็นการละเล่นพื้นบ้านที่เขาสืบต่อกันมาแบบยาวนานนะคะจนถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลนาหมื่นศรีนะคะซึ่งเป็นพื้นที่
เออ อืมอืมอืม อืมอืม ครับ
กสิกรรมทำนาผืนใหญ่เลยของจังหวัดตรัง
อืม
นะคะ
ครับ
ช่วงเดือนมกราถึงมีนาเนี่ยหลังฤดูการเก็บเกี่ยวของทุกปีนะคะเขาก็เนี่ยค่ะจะมีการจัดกิจกรรมกันนะคะมีขบวนกองยาวมีการต้อนรับนะคะแขกต่างๆที่มาร่วมงานคือเป็นช่วงช่วงที่จะมีลูกลมมาเห็นอะไรเงี้ย
ครับ เออนี่ฮะ การจัดงานลูกลมนี่คือน้องแจงมันก็ต้องต้องอาศัย ฤดูกาลด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันไม่ได้จัดได้ทุกวันนึกจะจัดก็จัดใช่ไหมเออ
ทุกทุกเทศกาลใช่ไหมอ่า
มันต้องอาศัยลมฮะลูกลมเพราะว่าถ้าไม่มีลมพัดนี่กังหันมันก็จะไม่หมุน
ค่ะก็ช่วงนี้แหละลมเยอะ <laughs> ใช่
เออ ช่วงนี้แหละเออ ทำนาเสร็จเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยทำลูกลม
ค่ะ แล้วแถวนั้นนะบรรยากาศดีจริงๆแล้วแล้วคือเขาก็จะมีร้านอาหารเนาะพวกร้านอาหารพวกแบบคาเฟ่อะไรเงี้ยพี่โช
เออ โอ้นี่
คือบรรยากาศดีมาก
มองไปมองแต่ร้านอาหารอย่างเดียวนะไปที่ไหนก็ไม่เออเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ก็เคยไปเคยไปเคยไปทานอาหารก็จะเป็นร้านแบบมีมีหลายบรรยากาศมากๆแต่ว่าเราก็จะได้เห็นท้องทุ่งนาไง
อืมอืมอืม เออนะ เออเออเออ
อ่าตอนนั้นบรรยากาศแบบอย่างนั้นอะนะคะ
เออพี่โจเคยเคยผ่านนะไอไอทางทางเข้าชุมชนถ้ำช้างหายนี่
ใช่ใช่
เวลาเราไปหาดใหญ่ไปก็ผ่านใช่ไหมน้องแจง
เอ่
เส้นนั้นมีนะเข้าไปเออมันเป็นทางผ่าน
อ ใช่มันเป็นเส้นที่จะต้องเข้าเข้าไปอีกนิดนึงใช่ค่ะ
ใช่ใช่ต้องเข้าไปอืม
อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้นะจริงๆอ่าก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกันนะคะก็เชิญชวนนะคะใครที่
เออนะ
อยู่ใกล้ๆพื้นที่หรือว่าอยากจะไปเที่ยวนะคะงานเทศกาลลูกลมชมถ้ำเขาช้างหายเรียนรู้วัฒนธรรมนาหมื่นศรีนะคะหนึ่งถึงห้า
ครับผม อ่า
มีนาคมค่ะ
เอาจากน้องแจงจากตรังพี่โชพาไปพัทลุงเลยนะครับไปพัทลุงฮะคุณผู้ฟังครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงฮะเปิดโครงการพาหมอ
ค่ะ
ไปหาประชาชน
ค่ะ
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
ค่ะ
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพของประชาชนณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงอำเภอป่าพยอม
ค่ะ
โดยมีนางนิสากรวิสิทธิ์สรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะฮะ ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและก็หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขอสมจิตอาสาและก็ประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงได้เข้าร่วมครับสำหรับโครงการพาหมอไปหาประชาชนจังหวัดพัทลุงก็มีการจัดบริการหน่วยแพทย์เฉพาะทางครับแล้วก็มีจิตอาสาในพื้นที่ห่างไกลคัดกรองความเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศตาม Minimum Service Package เจ็ด คลินิกฮะแล้วก็จัดคลินิกอื่นๆเพิ่มอีกสิบสามคลินิกรวมยี่สิบคลินิกด้วยกันตั้งเป้าผู้มารับบริการ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนรวมทั้งมีนิทรรศการให้ความรู้แก่ประชาชนที่มาใช้บริการอีกด้วยหลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เดินทางไปเปิดอาคารศูนย์หัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลพัทลุงหลังใหม่ เพิ่มจำนวนเตียงจากสิบเอ็ดเตียงเป็นสิบหกเตียงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากขึ้นครับ
ค่ะ
สำหรับศูนย์หัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลพัทลุงเปิดดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้การรักษาปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้ารับบริการหัตถการหัวใจไปแล้วจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับและผ่าตัดหัวใจไปแล้ว สามร้อยหกสิบเก้า รายกำลังแจง
อืม
นี่เรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะไปอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่จังหวัดยะลาค่ะ
อืม อืม ครับผม
ทางตำรวจภูธรภาคเก้านะคะขอไปกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ตำรวจภูธรภาคเก้าโดยพลตำรวจตรีนิตินัยหลังยาหน่ายนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะเป็นประธานปล่อยแถวกำลังสี่ฝ่ายนะคะมีตำรวจทหารสมาชิกอสเครือข่ายภาคประชาชนกว่าหนึ่งร้อยหกสิบนายค่ะระดมกวาดล้างอาชญากรรมแล้วก็ทำให้พื้นที่ปลอดภัยนะคะเพื่อเตรียมต้อนรับนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีค่ะที่มีกำหนดเดินทางไปตรวจราชการด้านการท่องเที่ยวพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้
ครับ อืม ครับ
ระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะก็ต้องเคลียร์กันก่อน นะคะเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยต่างๆนี่นะคะ
สำคัญมาก
ใช่ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ต้องดำเนินการให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด
อืม
กับคณะของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้กับวันมะรืนเดี๋ยวเราจะไปคุยกับนักจัดรายการในพื้นที่
ครับครับ อืม
นะถึงภารกิจของท่านนายกนะคะ
ครับผมบรรยากาศสดๆที่นั่นคุณผู้ฟังก็ต้องติดตามกันนะครับ
ค่ะ ค่ะมีอีกหนึ่งข่าวต่อเนื่องไปเลยค่ะพี่โชนี่พอเราคุยกันเมื่อไหร่นี่เวลามันน้อยนิด
อืม ใช่เวลาเวลา เนี่ยใช่ใช่ใช่เออ
<laughs> ไปที่เอ่อของชุมพร
อืม
นะคะ น้องดีเจน้องน้ำหวานเรานะคะมีเรื่องของการเดินหน้าพัฒนาคุณภาพผลผลิตทุเรียนชุมพรตามมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสู่ตลาดโลกพูดถึงชุมพรหลังสวนต้องทุเรียน
ครับ ครับผม เออ นั่นนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังข่าวนี้กันค่ะ
ครับผมไปครับ
สวัสดีค่ะ ทักทายผู้ดำเนินรายการแล้วก็ทักทายคุณผู้ฟังรายการปักษ์ใต้บ้านเราค่ะ วันนี้ดีเจน้ำหวานจากสถานีวิทยุอสมทอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ มีเรื่องราวข่าวสารในจังหวัดชุมพรมาฝากนะคะ เรื่องของการเดินหน้าพัฒนาคุณภาพผลผลิตทุเรียนชุมพรค่ะตามมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสู่ตลาดโลกในการประชุมสภาเกษตรกรนั่นเองค่ะนายธีรศักดิ์ยมสวัสดิ์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรเปิดการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเรื่องสำคัญคือการพิจารณาขอความเห็นชอบแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะครั้งที่หนึ่งการพิจารณาขอความเห็นชอบค่ะแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้แทนเกษตรกรระดับหมู่บ้านพิจารณาขอความเห็นชอบปัญหาความต้องการแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาข้อเสนอแนะในการพัฒนาของเกษตรกรจังหวัดชุมพรเรื่องของทุเรียนและลูกจันเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพผลผลิตทุเรียนชุมพรตามมาตรฐานการปฏิบัติทางเกษตรที่ดีสู่ตลาดโลกอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะพิจารณาขอความเห็นชอบร่างโครงการยุทธศาสตร์ทุเรียนไทยบุกตลาดประเทศจีนนั่นเองค่ะพิจารณาขอความเห็นชอบแนวทางการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นอกจากนี้นะคะนายประเสริฐช่วยละแมรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรได้นำปัญหานะคะของเรื่องมแมลงดำหนามกัดกินใบอ่อนมะพร้าวทำให้ใบส่วนยอดถูกทำลายเข้าสู่สภาค่ะโดยขอให้ประสานกับเกษตรจังหวัดชุมพรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าแก้ไขปัญหานายเจริญอาจประดิษฐ์ค่ะสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะเขตสามนำปัญหาเชื้อเห็ดกาโนเดอร์มาค่ะกัดกินทำลายเซลล์ในลำต้นปาล์มน้ำมันในพื้นที่ของตำบลสลุยค่ะอำเภอท่าแซะนะคะทำให้เกิดความเสียหายต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาสำรวจความเสียหายและหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายลุกลามมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะคะได้ขอให้สำนักงานสภาเกษตรกรประสานชลประทานชุมพรส่งฝ่ายช่างเข้าดำเนินการตรวจสอบออกแบบโครงการ ก่อสร้างฝายเก็บน้ำนะคะทับอินทนินหมู่ที่สิบตำบลหงเจริญอำเภอท่าแซะค่ะด้านนายธีรศักดิ์เนี่ยได้เสนอทางแก้ไขคือในส่วนของแมลงดำหนามเนี่ยก็ได้เตรียมให้เจ้าหน้าที่นะคะทำเอกสารแนะนำค่ะการปราบแมลงดำหนามเพื่อเตรียมเผยแพร่ป้องกันปัญหาส่วนกรณีปาล์มน้ำมันหลังได้รับหนังสือร้องเรียนเกษตรกรชาวสวนปาล์มผ่านทางสมาชิกสภาได้ทำหนังสือถึงผอ.ศูนย์วิจัยสุราษฎร์ธานีเพื่อขอให้ส่งนักวิชาการเข้ามาสำรวจเพื่อแก้ปัญหาเชื้อเห็ดที่ทำลายลำต้นปาล์มน้ำมันนะคะที่เกิดขึ้นส่วนการก่อสร้างฝายทับอินทนินคงจะต้องสำรวจพื้นที่และดำเนินการต่อไปค่ะจิราวรรณวรรณกูลสถานีวิทยุอสมทหลังสวนจังหวัดชุมพรรายงานค่ะ
โอ้ทุเรียนทุเรียนโอ้โห
ขอบคุณ ขอบคุณ น้องน้ำหวานอ่ะนะคะจากหลังสวนด้วยกันแล้วกันค่ะพี่โช
ครับโอ้ที่นั่นนี่ทุเรียนเยอะ
โอ เขาเป็นเมืองเมืองทุเรียนอยู่แล้ว
เมืองทุเรียนเลยนะ ลงทุเรียนเราก็เห็นผ่านโอ้โหนะ
เยอะเยอะใช่ค่ะ
เยอะ อืม
อ่ะก็โอ้วันนี้นี่ก็คือไม่ทัน <laughs> อีกหลายข่าว
เออ
คุยกันไปคุยกันมานะคะแป๊บเดียวค่ะ
นี่จริงๆเราจะไปนครด้วยนะ
ก็ต้องอ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยกไปวันพรุ่งนี้
เออนะวันพรุ่งนี้
<laughs> นะคะก็ติดตามได้นะคะคุณผู้ฟังรายการปักษ์ใต้บ้านเรานะคะเป็นรายการของเครือข่ายสถานีวิทยุอสมทภาคใต้สิบสี่สถานีครอบคลุมสิบห้าจังหวัดโดยทีมดีเจสายใต้ของเรา
ครับ
สัปดาห์นี้อสมทกระบี่เอฟ
อืม
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าเป็นแม่ข่ายนะคะทางคลื่นวิทยุแล้วก็ทาง
ครับ
หน้าเพจด้วยก็ติดตามกันได้
ครับ วันนี้ไม่ได้ทักทายแฟนๆที่เข้ามาทางหน้าเพจเลย
นะคะก็จะหมุนเวียนกันไป เออไม่ทันจ้ะค่ะ
เยอะ ไม่ทันไม่ทันนะฮะ
เห็นแม่พึ่งเห็นหลายๆคนนะคะเข้ามาค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะพี่โช
เออเออใช่ใช่ อืม เออเราคุยกันทีไรนี่นะฮะเวลามันเร็วทุกทีเลย
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
อ่ะนะคะก็จริงๆอ่ะมีเอ่อบก.กิฟต์ด้วยนะ
อะไร เออ
น่าจะพามานะคะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวยกไปพรุ่งนี้เหมือนกันของจังหวัดกระบี่เรา
อ่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้หวังว่าเราคงทันอีกนะทันนะ
ก็จะพยายามไม่ทันค่ะ
เออ
<laughs> แล้วก็ขอบคุณนักจัดรายการนะคะทั้งสิบสี่สถานีด้วยค่ะที่ร่วมแบบส่งข่าวเข้ามานะคะแล้วก็ส่งเสียงเข้ามาด้วยนะคะ
เออ เออ ครับ เออ ขอบคุณไปถึงทีมช่างควบคุมเสียงด้วย
ได้ค่ะทุกสถานีนะคะหมด
นะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วเราลากันละ
ไปแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mcot Radio Network เสนอรายการปักษ์ใต้บ้านเรา โดยอสมทกระบี่